เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาดูการให้น้ำทุเรียน การให้น้ำทุเรียนนะครับ เราก็จะให้ สมมุติว่าหัวเล็กอย่างเงี้ย เราจะให้ตรง ฝั่งซ้ายครึ่งชั่วโมง แล้วก็ฝั่งขวาครึ่งชั่วโมง เว้นไปครับ ช่วงนี้สามวัน สามวันหรือสองวันดูแต่อากาศ จะให้ทีหนึ่ง แล้วก็ต้องดูดินเราด้วยครับทุกคน ว่าดินเรามันเป็นดินประเภทไหน ถ้าเป็นดินแดง แล้วเราต้องขุดดูด้านล่างด้วย เอาจอบมาอันหนึ่ง ขุดดูด้านล่างใต้ใต้ผิวดินเนี่ย สมมติด้านบนนะมันมันจะแห้งอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน แห้งงี้ ถ้าสองวันมาแล้ว เราก็เอาจอบเล็กๆมาอันหนึ่งขุดดู ถ้าเราเอามือจับดูใต้ดินตรงนั้น มันชื้น ถ้าสองวันแล้วมันยังชื้นอยู่ เราไม่ต้องให้ เว้นก่อน เว้นเป็นสามวัน แล้วเราก็จะต้องขุดดู ตรงโคนตรงนั้น ใกล้ติดโคนมัน แล้วก็ริมนอก ห่าง ห่างออกไปนอกทรงพุ่มมันเนี่ย เราจะขุดดู ถ้าข้างในมันชุ่มจัด ถ้าข้างนอกไม่ชุ่ม เราก็ย้ายมาข้างนอก เฉพาะ อันนี้เฉพาะหัวสปริงเกอร์เล็กนะครับ หัวเล็ก ใช้ท่อ พี อี เล็ก เราก็จะย้ายเอา เราก็จะเดินตรวจดูอย่างเงี้ย ประจำ ของเรา เพราะแต่ละแต่ละสวนแต่ละพื้นที่ มันจะเอามาวัดเหมือนกันไม่ได้ เอามาเทียบเทียบค่าเหมือนกันไม่ได้แต่ละจังหวัด แต่ละจังหวัดบางทีดินดินเขามันเป็นดินอุ้มน้ำอย่างอ่ะอย่างดินบ้านผมนี่ ด้านล่างขาวลูกรังเนี่ย อุ้มน้ำครับ ถ้าฝนตกมาทีเว้นไปเลยอาทิตย์หนึ่ง มันจะเป็นดินอุ้มน้ำ เราต้อง เราต้องดูดินเราด้วย เราจะไปไปเปรียบเทียบกับ สวนอื่นไม่ได้ เพราะว่าแต่ละพื้นที่นะครับ ทุกคนคงคงคงเข้าใจ แต่ละพื้นที่ว่ามันมันจะเหมือนกันไหม การให้น้ำมันไม่เหมือนกันหรอกครับ แต่ละ ดินทรายก็อีกแบบหนึ่ง เราก็จะดู ด้านนั้นเราชุ่มหรือยัง แต่ละพื้นที่ของเรา เนี่ยครับการให้น้ำทุเรียน ผมจะให้ไปเลยเนี่ย วันเนี้ย สี่ชั่วโมง เปิดทั้งแปลงเลยทีเดียว เพิ่มสองร้อยกว่าต้น เปิดไปเลย ทิ้งไปเลยเพราะผมย้ายหัวไปแล้ว ด้านซ้ายด้านขวา สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงแล้วผมจะเว้นไปเลย สามถึงสี่วัน อันนี้คือแนว แนวผมนะ ดินผมเป็นอย่างนี้ แล้วก็แล้วก็ที่ของผมมันจะเป็นที่ทิวเขาไง มันก็จะไม่เสมอ มันก็อาจจะแตกต่างจาก ของทุกคน ที่เขามีสวนทุเรียนกัน นะบางคน ใช้ระบบสปริงเกอร์สองหัวเขาไม่ต้องปล่อยนานครับ เขาปล่อยยี่สิบนาทีเขาก็พอละ เขาก็ชุ่มละ แต่ของผมนี่สี่ชั่วโมง ไดสองแรง เมนสองนิ้ว ดึงน้ำมาสามร้อย สามร้อยเมตร แล้วมาลงแปลง ใช้ ใช้ปั๊มสองนิ้วสองใบพัด ดันเลย ดันมา ก็ดูแค่แต่ปัญหาหัวพวกนี้มันมีอยู่คือมดเข้านิดนึงก็ตันละ มดตัวใหญ่ๆเราก็ต้องเดินดูหรือมันก็ตะกอนพวก ตะกอนที่มันอยู่กับท่อนะเราก็เดินดูของเรา แต่เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนแล้วครับเพราะต้นมันใหญ่ละ ผมก็จะวางสองหัวละสปริงเกอร์ ออกไปประมาณเมตรห้าสิบ ปกติเขาจะใช้กันสามหัวนะหนึ่งสองสาม แต่เราจะใช้สปริงเกอร์สองหัว ก็พอละ อาศัยเหวี่ยง แค่นั้น เพราะดินผมมันเป็นดินขาว ขาวลูกรัง อุ้มน้ำ ถ้าน้ำถ้าฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืนเนี่ย หรือเจ็ดวันนี่หรือสามวันติดต่อกัน วันเว้นวันวันเว้นวันนี่ฝน แปลงนี้ผมไม่ต้องปล่อยน้ำเลยครึ่งเดือน ไม่งั้น มา เละครับพูดถึงดินผมเละ ลูกรังแต่เละ ดูหลังจากที่ต้นไม้มัน ได้น้ำได้ปุ๋ยไปแล้ว ดูเนี่ยก็จะมีศัตรูพืชอยู่ มดเอ้ยมันก็เป็นธรรมดามดดำมันก็สำคัญนะครับทุกคน จะให้เพื่อนได้ดูแนวทางการ การให้น้ำ ทุเรียน แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน รัศมีมันก็จะออกมาถึงเนี่ย จะเหวี่ยงออกมาเนี่ยให้มันออกนอกทรงพุ่มไปเลย ถ้าดันได้ ก็เราก็จะไปดู เป็นจุดๆไปเดินดู ปล่อยทิ้งไว้สี่ชั่วโมงนี่ผมกลับไป ไปบ้านไปใส่ ไปใส่ถังพ่นยุงพ่นยาอะไรของผมเรื่อยเปื่อยสบายสบาย ปล่อยมันเลย น้ำ น้ำนี่ผมใช้น้ำบ่อนะครับทุกคน ผมไม่ได้ใช้ น้ำบาดาลนะ ผมใช้น้ำบ่อรถของผม น้ำบ่อจะดีกว่า ถ้าพูดถึงถ้าเพื่อนมีน้ำบาดาลก็ ดูดบาดาล ลงบ่อดินพักไว้ให้มันให้ตะกอนปูนน่ะ มันลงมันตกตะกอนก่อนแล้วค่อย ดูด เราเราทำแบบนี้ครับทุกคน เราจะทำ เออน้ำบาดาลใช่ไหมแล้วเราก็จะทำคล้ายๆน้ำตกอ่ะ ให้มันไหลแล้วเอาหินเรียง หินเรียงไว้แล้วเราก็จะปล่อยน้ำจากไอ้ บ่อบาดาลให้มันไหลลงบ่อเราจะใช้หินเรียง เรียงไปเรื่อยให้มันคล้ายๆทำตัวกรองปรับปรับ ปรับน้ำอ่ะ แล้วเราก็จะปลูกไอ้พวก ต้น ต้นอะไรล่ะต้น ต้นผือหรือต้นอะไรไว้ก็ได้ให้มันดักน้ำให้รากรากต้นไม้ มันดักตะกอนปูนปูนของน้ำบาดาล แล้วลงบ่อ เออมันจะช่วยดูดไอ้พวกตะกอนปูนอ่ะ แล้วก็กด ความเป็นกรดแต่ถ้ากรดในบ่อเยอะ เราก็ต้องเติมน้ำส้มครับทุกคน น้ำส้มที่เรากินนี่แหละซื้อเป็นแกลลอนมาแล้วเรามาเติม เนี่ยน้ำบาดาลมันต้องปรุงปรุงปรุงรสชาติเยอะ แต่ถ้าน้ำบ่อไม่ต้องมันมีออกซิเจนเยอะครับผมมันรับจากน้ำฝนโดยตรง ก็ ให้เพื่อนดูแนวทางกันไป ตรงนี้ถ้าด้านนี้ชุ่มแล้วก็ แล้วก็ปรับหมูย้ายมาทางนี้โอเคนั้นนี่ ตีนเตะ หรือมือก็ได้ ถ้าเราไม่อยากก้มแล้วก็ตีนเตะไป ให้มันพ่นไป มันอยากพ่นไปทางไหนก็ให้มันพ่นไป พ่นรอบต้น ด้านนี้กะว่าด้านนี้ชุ่มแล้ว เราก็ต่อพี่สายพี่ยาวหน่อย จะมาทางนี้ ให้มันพ่นฝั่งนี้ ย้ายมาทางนี้ เนี่ยการให้น้ำของผม ปลูกมา หกเจ็ดปีแล้วหกปีกว่าแล้วเจ็ดปีแล้วผมยังไม่ได้หกปีหกปีกว่าๆผมยังไม่ได้เปลี่ยน ผมยังใช้อย่างนี้อยู่เปลี่ยนแค่ระบบหัวอยู่ ระบบหัวสปริงเกอร์เล็ก เนี่ยครับ การให้น้ำทุเรียน ของผม ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมมีคลิปใหม่ๆเพราะหลังจากนี้ไปผมจะพาเพื่อนๆเริ่มบำรุงทุเรียนเต็มที่ครับผม ถือว่าเต็มที่เลยแหละ เต็มร้อยเลยในการบำรุงนะครับผม ทั้งใส่ปุ๋ยพ่นยา ทุกอย่าง ถึงเวลาแล้วครับทุกคน ก็สวัสดีครับ